รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
小可爱，我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖。
บ้านคือยาพิษ เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์ จันทร์ถึงศุกร์ไม่สำคัญ มาเรียนทุกวันก็เพื่อเธอ
Huh? I drink till I'm drunk, yeah. Smoke.
Oh no, oh no, oh no, no. Oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no.
ฮัลโหลค่ะ
ครับพี่มีสินค้าไปส่งครับ
ค่ะพี่อยู่ไหนเหรอคะ
ไอผมอยู่แถวสระบุรีเนี่ยแหละครับผมกำลังจะเลี้ยวไส้ไป
แกะซอยนะพี่เลยปั๊มน้ำมันปตทมาพี่จะเจอป้อมตำรวจนะคะแล้วก็
อ๋อ ให้
มันจะมีซอยเข้ามาค่ะตรงหลังป้อมตำรวจ
อ๋อให้ผมอ้อมป้อมไปใช่ไหมครับผม
ค่ะมาข้างหลังป้อมตำรวจแล้วพี่ก็ ขับมาเรื่อยๆเจอสามแยกก็เลี้ยวซ้าย
เจอสามแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะพี่ พี่ก็จะสังเกตขวามือจะมีร้านค้าบ้านหนูอยู่ติดกับร้านค้าค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ตรงข้ามกับร้านค้าเลยใช่ไหมครับผม
อ่าพี่จะมาถึงกี่โมงคะ
ผมก็กะไม่ถึงเหมือนกันครับผม ครับ